สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผมที่จะพามาดู สวนสาธารณะลานโพนาเกลือนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปรับปรุงสวยงามเรียบร้อยแล้ว บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ จุดตรงนี้ก็เป็น ที่จอดรถนะครับ เป็นอาคารจอดรถ ซึ่งแต่ก่อนก็จะเป็นบ้านพักในอำเภอเนาะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น ตึกที่จะให้จอดรถได้มากขึ้นนะครับ ที่คนที่จะมาจับจ่าย ใช้สอย ตลาดลานโพนาเกลือซื้อหาสินค้าทะเลเนาะ ก็สามารถจอดรถข้างในได้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าสวนนะครับ ก็มีการตกแต่งด้วย ซุ้มประตูทางเข้าที่สวยงามนะครับ ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นะครับ ก็เปิดตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคม 2566 แล้วนะครับ เราก็มาเก็บบรรยากาศดูว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็เอาช่วงที่เป็นวัน หยุดเนาะ เป็นวัน เสาร์นะครับ ก็ เป็นวันเสาร์นะครับ ที่เรามาเก็บภาพเพื่อที่จะดูว่ามีนักท่องเที่ยวมาปูเสื่อปู ผ้านั่งกินอาหารทะเลหรือไม่นะครับ สิ่งที่เห็นก็จะเป็นพื้นที่สีสันสวยงามนะครับ พื้นทางเดินทาด้วยสีฟ้าเนาะ แล้วก็ตัด แต่งกิ่งไม้ จนทำให้ไม่ มันมีร่มน้อยนะครับ แล้วก็มีที่นั่งรอบๆต้นไม้นะครับ แต่ต้นไม้มันไม่มีร่มเนาะ เพราะถูกการตัดแต่งกิ่งไปเกือบหมดนะครับ ทำให้เราเดินเข้ามาก็ยังไม่เห็นผู้คนมาใช้บริการมานั่งกินนั่งดื่มนั่ง ชมวิวนะครับ ลานที่เคยเป็นลานหญ้าลานดินนะครับ ที่ประชาชนมาปูเสื่อก็ปูด้วยคอนกรีต ซึ่งมันก็จะทำให้พื้นร้อนเนาะ เมื่อพื้นร้อนปุ๊บประชาชนก็ไม่ปูเสื่อ ไม่มานั่ง แล้วก็ไม่นำอาหารทะเลมากินในสวนนะครับ เพราะว่าก็อาจจะเป็นข้อห้ามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ใครรู้ก็แนะนำบอกได้นะครับ เพราะนี่เราก็เลยไปดึงเก็บภาพอดีตก่อนที่เขาจะพัฒนานะครับว่ามีผู้คนมาใช้บริการมากมาย แล้วก็ปูเสื่อกันนั่งกินอาหารทะเล แล้วก็ มีความสุขในการใช้ชีวิตแบบ ชาวบ้านนะครับ ซึ่งเราเดินดูสังเกตดูรอบสวนก็สวยงามนะครับ แต่ ประชาชนหรือผู้คนไม่ได้มาใช้บริการเนาะเพราะว่า 1 มันเป็นพื้นคอนกรีตเยอะกว่าพื้นดิน แล้วก็ต้นไม้ถูกตัดแต่งกิ่งจนร่มเงาเหลือน้อยลงนั่นเองนะครับทำให้ประชาชนลดน้อยลงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ใครเห็นหรือใครมีข้อมูลความรู้ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็พูดคุยกันได้นะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศลานโพนาเกลือนะครับ แล้วก็คลิปนี้ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ มีข้อมูลความรู้หรือข้อคิดเห็นยังไงก็ ลงในคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ